ใส่สิหนู ไปเว้า อย่าเฮ็ดเดี๋ยวมันสิ ไปเวอร์ บางเอ้ยอย่าเฮ็ดอย่าตีกับคนโอ้ตีรถตีรถ เดี๋ยวนะใส่พวดก่อน ค่ารถไป เด้อีหนูอย่านี่ รถ เอ๊ะผู้ใดตีมึง ของแท้ ของแท้ เอาอย่านี่ไหมเอาคืนอยู่นะ โอ้น่ารักก็นี่ใส่แท็กซี่แหละเห็นบ่เห็นบ่เนี่ยแหละ นี่ เห็นเจ้าของบ่ มันเป็นจังซี่ ที่นี่น่ะ ถ้ามันบ่ดีก็หยุดเฮ็ดเข้าใจบ่ รถ รถ รถอย่ายิง ไปกูนะเร็วเร็วมันยิงเอ้ยเลยเร็ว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  เอาไง
หญิง
แฟชั่นใหม่
หญิงรถหญิงรถพี่งง งงอีหลี
แฟชั่นใหม่ งั้นดีเดี๋ยวล่ะเนาะ
กูก็ลืมบอก
เอา
กูก็ลืมบอก
เอา กูว่ามึงนี่
หนึ่งกล่องมี 7 ซองนะคะมิเจ้าขาคอลลาเจนนางบี
กูว่าตะเบิงเดอร์แพมเพิร์ต้องเข้ามาหามึงแน่นอนเลย เพราะว่าไม่มีนางแบบคนไหนที่จะใส่แบบนี้แล้วถ่าย นั่น อย่าให้เงียบ เงียบ เงียบ